คลิปนี้โอปอจะมารีวิวหยกที่เก็บเป็นร้อยปี แต่ที่แท้เพิ่งมารู้ว่าเป็นหยกปลอม ซึ่งเป็นอะไรที่ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ แต่ว่าเกิดขึ้นแล้วจริงๆ เนื่องจากตั้งแต่โอปอนะคะ ขายหยกมาหลายปีแล้วเนี่ย ก็จะมีลูกค้านะคะที่มีหยกเก่าๆเก็บสะสมนะคะ ตั้งแต่รุ่นอากงอาม่านะคะ รุ่นตั้งแต่แบบว่าเออข้ามขี่เรือสำเภาอะค่ะ ข้ามมาที่เมืองไทยอะก็นำหยกมาด้วยนะคะ ทำให้แบบเขามีหยกที่มีอายุแบบร้อยสองร้อยปีนะคะ หลายๆคนมากๆ ก็นำมาสอบถามโอปอว่าขายได้ไหม เป็นหยกแท้หรือเปล่า ซึ่งส่วนมากเนี่ยไม่น่าเชื่อเลยว่าเป็นหยกปลอมนะคะ ซึ่งโอปอก็แนะนำให้หลายๆท่านเนี่ยนำไปเซอร์นะคะ แล้วก็ออกมาอย่างที่คิดจริงๆ นั่นก็คือเป็นคาลซิโดนีย้อมสี ซึ่งหลายๆคนก็ประหลาดใจค่ะว่า เอ๊ะ สมัยเมื่อร้อยสองร้อยปีที่แล้วอ่ะ เขามีเทคโนโลยีในการแบบทำหยกปลอมกันแล้วเหรอ โอปอก็ต้องบอกเลยว่ามีเก่าแก่กว่านั้นอีกค่ะ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยอาจจะทำมาจากแก้วนะคะ แล้วก็ผสมสีเข้าไป แล้วก็หลอมออกมา แล้วก็ทำเป็นวงกลม หรือว่าเป็นรูปแบบที่ต้องการ แต่ว่าที่ประเทศจีนเนี่ยเขาจะเก่งมาก เขาก็คิดค้นการย้อมสีหินคาลซิโดนีหรืออะเกตเนี่ยค่ะ เพื่อว่าจะแบบทำให้คล้ายๆหยกอะค่ะ แล้วก็มาขายเป็นเป็นหยกเลย ขายแบบราคาแพงๆอะไรประมาณนี้นะคะก็มีมานานแล้ว ต้องยืนยันว่าไม่ได้เพิ่งมีในปัจจุบันนะ ร้อยสองร้อยปีเขาก็ทำได้แล้วนะคะ เพราะว่าประเทศจีนเนี่ยเขาเขาจะเก่งด้านนี้นะคะ พวกงานหลอมงานแก้วงานแกะสลักเนี่ยเขาเป็นเลิศด้านนี้นะคะ ประเทศจีน ซึ่งก็น่าเห็นใจมากๆเลยนะคะ ว่าแบบอุ้ยหยกที่เขาอุตส่าห์เก็บมาเป็นร้อยปีนะคะ กลับกลายเป็นหยกปลอมซะงั้น แต่ถ้าใครนะคะไม่อยากโดนหลอกแบบนี้นะคะ ซื้อหยกให้ได้หยกนะคะ มาซื้อหยกกับโอปอได้ ตามไลน์แล้วก็เบอร์โทรที่ให้ไว้ รับรองว่าเป็นหยกแท้แน่นอนค่ะ สำหรับคลิปนี้โอปอขอลาไปก่อน ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้โอปอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ